เรื่องเล่า ตำนานพระกินเณรเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อหรือตำนานสยองขวัญเรื่องต่างๆมักจะมีอยู่คู่กับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยมาช้านานหลายเรื่องเล่าต่อกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย มีการต่อเติมเสริมแต่งเข้าไปตามกาลเวลา และก็เล่าต่อๆกันมาไล่มาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณมาจนถึงเมื่อห้าสิบกว่าปีส่วนจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนั้น หรือว่าจะเป็นจริงแค่บางส่วนไม่มีใครสามารถยืนยันได้ นอกจากจะใช้วิจารณญาณในการชมเท่านั้น ดังเรื่องต่อไปนี้เรื่องเล่าที่สืบต่อกันมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนั้นก็คือตำนานเกี่ยวกับเรื่อง พระกินเณร ที่เกิดขึ้นณวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง อันเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครสวรรค์ วัดแห่งนี้มีโบราณวัตถุอาทิรอยพระพุทธบาทจำลองเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งสร้างในสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี บริเวณเชิงเขามีเจดีย์ขนาดใหญ่สมัยสุโขทัย ซึ่งกรมศิลปากรได้จารึกประวัติศาสตร์ของวัดไว้ที่ฐานเจดีย์ มีอายุราว เจ็ดร้อย ปีย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ณ วัดในสมัยนั้นบริเวณวัดยังเป็นป่าทึบรกวัดแห่งนี้เป็นวัดร้างไม่มีพระหรือเณรอยู่จำพรรษา จึงถูกทิ้งร้างอยู่หลายสิบปีจนกระทั่งหลวงพ่อเกจิด้านวิปัสสนากรรมฐานเดินธุดงค์มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านมาปักกลดจำพรรษาอยู่ณวัดแห่งนี้ชาวบ้านจึงนิมนต์ให้ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาส และพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ซึ่งท่านก็ไม่ขัดศรัทธาแต่อย่างใด วัดร้างแห่งนี้มีโบสถ์เล็กๆอยู่ข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ข้างในมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งเป็นรูปปางยืนขนาดเท่าตัวคนจริง ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางไม้เลื้อยเถาวัลย์ มีหยักไย่เกาะอยู่ทั่วองค์และทั่วโบสถ์ทำให้บรรยากาศอยู่อึมครึมขมุกขมัว ทำให้โบสถ์แห่งนี้ดูน่ากลัวอย่างยิ่ง จนไม่มีใครกล้าเดินผ่านแม้เวลากลางวัน ซึ่งกาลต่อมา หลวงพ่อได้เริ่มลงพัฒนาซ่อมแซมโบสถ์แห่งนี้ใหม่จนสะอาดสะอ้าน จนความเจริญคืบคลานเข้ามามีชาวบ้านเริ่มเข้ามาทำบุญช่วยหลวงพ่อสร้างวัดมากขึ้นเรื่อยๆมีคนมาขอบวชพระบวชเณรจำนวนไม่น้อยเช่นกัน แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็อุบัติขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์แปลกๆนั้นก็คือมีสามเณรที่วัดหายตัวไปอย่างลึกลับทีละคน ตอนแรกเจ้าอาวาสไม่ได้คิดอะไรคิดว่าสามเณรคงจะหนีกลับบ้านเพราะว่ายังเด็กอยู่ อาจจะคิดถึงบ้านแต่ปรากฏว่าสามเณรก็ยังคงหายตัวไปเรื่อยๆเจ้าอาวาสท่านก็เริ่มอาใจจนมาเป็นเรื่องตอนที่โยมพ่อโยมแม่ของสามเณรที่หายตัวไปมาที่วัดแห่งนี้แล้วแจ้งการหลวงพ่อว่าเณรเหล่านั้น ไม่ได้กลับบ้านแต่อย่างใดแล้วสามเณรเหล่านั้นหายตัวไปไหนกันช่วงนั้นพระผู้ดูแลโบสถ์มาบอกว่าเห็นเศษผ้าจีวรขาดขาดไปติดอยู่ที่ปากพระพุทธรูปองค์ที่ยืนอยู่ในโบสถ์เก่าข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ทั้งๆที่เอาออกหลายครั้งแล้วก็ยังมีมาติดใหม่อยู่เรื่องๆทีแรกคิดว่าอาจจะมีใครมาเล่นพิเรนมากลั่นแกล้งแต่มาสังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าตอนแรกจากที่มีขนาดองค์เท่าคนจริง แต่ตอนนี้สูงประมาณสองเมตรได้ตอนแรกท่านเจ้าอาวาสก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะคิดว่าคงจะคิดมากไปเองแต่ก็กำชับไม่ให้พระกับสามเณรออกมาข้างนอกตอนยามวิกาลแต่จะเห็นได้ว่าสามเณรที่หายตัวไป ส่วนมากจะอยู่กุฏิแถวแถวโบสถ์หลังเก่าเหตุการณ์ประหลาดดังกล่าวก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสามเณรยังคงหายตัวไปอย่างลึกลับจนเจ้าอาวาสรู้สึกผิดสังเกตมากและแล้วจนกระทั่งวันหนึ่ง พระท่านที่เฝ้าโบสถ์วิ่งมาเรียกเจ้าอาวาสด้วยความตกใจเรียกให้ท่านเจ้าอาวาสไปดูอะไรสักอย่างท่านเจ้าอาวาสก็รีบตามไปเมื่อไปถึงที่โบสถ์ก็ได้แต่ยืนตกตะลึงเพราะพระพุทธรูปองค์ดังกล่าว จากตอนแรกที่เป็นปางยืนขณะนี้กลับเป็นปางนอนเป็นท่านอนตะแคงเอามือข้างหนึ่งดันเศียรเอาไว้และขนาดก็ใหญ่ขึ้นอีกใหญ่กว่าคนสามคนนับจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์สามเณรหายตัวไปอีกเลย เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาลึกลับที่ยังไม่มีใครไขความจริงออกมาให้ได้รู้กัน จะจริงหรือเท็จมันก็คือตำนานเล่าขานของวัดและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดหรือบางทีเรื่องลึกลับในอดีตกาล อาจจะเป็นเพียงกุศโลบายที่ต้องการให้ผู้คนโดยเฉพาะเณรไม่ออกไปเดินเล่นเพ่นพ่านในที่เปลี่ยว ยามวิกาล ก็เป็นได้